หลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้สสพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่ ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อทำความเข้าใจ เกี่ยวกับพรบสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ปรากฏว่ามี แกนนำ และก็สสพรรคเพื่อไทย หลายคน ออกมาบอกว่าจากการลงพื้นที่ พบสัญญาณที่ดี ประชาชนตอบรับ การให้มีสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคาสิโน ว่ามีเพียง 10% เท่านั้น ต้องเรียนว่าการที่ไปพบประชาชน ไปให้ข้อมูลกับประชาชน เป็นการ สื่อสารเพียงฝ่ายเดียว คือสสพรรคเพื่อไทยพยายามที่จะ โน้มน้าว จิตใจประชาชนและให้ข้อมูล พูดถึงด้านดี เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อ แต่ว่าถ้าดูจากผลการสำรวจของ สำนักโพลต่างๆเราก็จะเห็นได้ว่า ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เห็นด้วยกับการมีสถานบันเทิงครบวงจร ที่มีบ่อนคาสิโนอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าจะมีเพียง 10% ของสถานบันเทิงครบวงจรทั้งหมด แต่ 10% นี้คือหัวใจ ของสถานบันเทิงครบวงจร ไม่มีคาสิโนก็ไม่มีนักลงทุน แสดงให้เห็นว่า สัดส่วน 10% นี้คือส่วนที่ เป็นกำไรและเป็นแรงจูงใจของนักลงทุน ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ แม้ว่าจะมีสัดส่วนเพียง 10% ก็ตาม ถ้ารัฐบาลมั่นใจว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีสสของพรรคเพื่อไทยไปทำความเข้าใจกับประชาชนแล้ว และประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบ ก็สามารถหาข้อยุติได้ไม่ยาก ถ้าไม่เชื่อผลโพลผลการสำรวจ ก็ทำประชามติโดยตรง ผลประชามติสามารถอธิบายได้เป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ได้มากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะ ถามความเห็นของประชาชน ก็ขอให้ผ่าน มติพรรคร่วมรัฐบาลให้ได้ก่อน เพราะล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกมา ให้ความเห็นเรื่องนี้ว่า พรรคภูมิใจไทยไม่ขัดข้อง ถ้าจะผ่านกฎหมายพรบสถานบันเทิงครบวงจร แต่ว่า พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ต้องเห็นด้วยและก็เห็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อย่างน้อยหนึ่งพรรคในพรรคร่วมรัฐบาล ได้ออกแถลงการชัดเจนว่าไม่รับหลักการพรบสถานบันเทิงครบวงจร นั่นก็คือพรรคประชาชาติ เมื่อพรรคประชาชาติหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลไม่เห็นด้วย ก็ตรงกับเหตุผลของพรรคภูมิใจไทย ความเห็นของพรรคร่วมรัฐบาลไม่เป็นเอกภาพไม่เป็นแนวทางเดียวกัน พรรคภูมิใจไทยก็ไม่เห็นด้วย แสดงว่าพรบสถานบันเทิงครบวงจร ที่มีกาสิโนอยู่ด้วย ต้องถอนออกไป ถ้าไม่ถอนออกไปรัฐบาลจะเสี่ยงเดินหน้า ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ผ่านมติ และรัฐบาลต้องรับผิดชอบโดยการยุบสภาหรือลาออกครับ